อ๋อ นี่คือนกพญาเหยี่ยวนะ นั่น ก็มาเกาะที่โทรศัพท์ แล้วก็มองไม่เห็นนะนี่นี่นี่ร้องร้องร้องกัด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  ซันนี่กัดทำไม เจ็บ อกตัญญูเหรอ อกตัญญูจะหักจะหักหัวจิ้มน้ำพริก ดีไหม เงียวเงียวเงียว อันนี้คือนกนะคะ ที่ เลี้ยงไว้ เป็นนกแก้วพันธุ์ขนาดกลาง เรียกว่านกพันธุ์ซันคอร์นัว เป็นนกแก้วที่เสียงดังมาก ถ้าใครไม่ชอบเสียงดังๆก็ อย่าเลี้ยงเด็ดขาด เลี้ยงบ้านที่บ้านเป็นบ้านเดี่ยวจะดีที่สุดนะคะ ถ้าเลี้ยงใกล้บ้านเพื่อจะมีเพื่อนบ้านเนี่ย มันจะหนวกหูเพื่อนบ้าน ถ้าเพื่อนบ้านเราไม่ชอบนกนะ แต่ข้อข้อดีก็คือเขาก็จะฉลาดและราคาก็คือไม่แรงมาก ราคาไม่แรงไหนโชว์ความฉลาดหน่อยสิ มีไหมความฉลาดเนี่ย มีไหมอาหารที่เขาทานนะคะ ก็จะเป็นอ่า เม็ดทานตะวันอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ อันนี้นี่ เนี่ยเห็นไหมฉลาดใช่ไหมกินจากข้างนอก <laughs> กินจากนอกขวด อันนี้ซันนี่เลี้ยงตั้งแต่เบบีเป็นลูกป้อน ช่วงเป็นลูกป้อนต้องอดทนหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะกินเองไม่ได้ เราต้องคอยป้อนเขา เอ่อ เช้า เช้าเย็น วันละกี่ออน สี่ห้า นิดนิดนิดหน่อยค่ะ พอเขาโตแล้วก็ค่อยสบายหน่อย แต่แค่ต้องมีเวลาเล่นกับเขาไม่งั้นเขาจะเครียด เวลาเขาเครียดก็คือจะกัดกระดาษกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุยกระจาย เวลาเวลามาเจอกันก็จะมาไล่จิกเราแบบว่าโมโหไม่เล่นด้วยเลยใช่ไหม ไม่เล่นกับฉันเลย แต่พอเวลาเล่นด้วยบ่อยๆเขาก็จะสนิทกับเรา
เออ หนูใช่รถเรานะ
นี่ยังถือว่าเพิ่งจะได้แค่สองเดือนสามเดือนได้ ตัวเขายังเล็กอยู่นะคะ ถ้าเทียบกับขนาดจริงๆของเขาอะค่ะ
มันก็มีรีโมทก็อยู่ในรถแล้วนะ
ตอนนี้คือน้องเพิ่งบินเป็น แล้วก็เพิ่งจะหัดบินได้ แล้วก็ เลย เลยต้องใส่ห่วงขาไว้ เพราะว่ามันมีเคยเห็นน้องบินแบบขอบคุณ